สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยแมลงสิงก่อน
ไทม์ไลน์ที่เราได้ทำในเทอมนี้นะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือเราได้เข้าไปสังเกต ข้าวในนา ซึ่งเราก็พบโรคทั้งหมด 6 ชนิด ก็จะแบ่งเป็น3ประเภทนั่นก็คือโรคที่เกิดจากแบคทีเรียโรคที่เกิดจากเชื้อรา แล้วก็โรคที่เกิดจากแมลง ซึ่ง
วิธี
โรคแรกที่เราได้พบก็คือโรคใบไหม้ โรคที่2ก็คือโรคกับใบแห้ง โรคที่3คือโรคหนอนกระทุ้งข้าว แล้วก็โรคที่4ก็คือโรคเมล็ดด่างครับ แล้วก็ยังมีโรคอื่นๆอีกด้วยนะครับ
ต่อไป นะครับ เมื่อเรารู้ว่ามีโรคอะไรแล้ว เราก็ไปศึกษาเรื่องโรคครับ แล้วเราก็ได้มาแก้ปัญหาครับ
ซึ่งเรายังได้ไปภาคสนามเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาด้วยครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาที่เราได้มานั่นก็คือการใช้น้ำปูนขาว น้ำปูนใส แล้วก็การใช้น้ำส้มควันไม้ครับ และเรายังได้ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการไล่นก นั่นก็คือการกางตาข่าย แล้วก็การใช้ลูกโป่งนะครับ เหมือนกับลูกโป่งครับ แต่ว่ามันก็จะ
ดัง
ต้องจุดไฟแล้วมันก็จะระเบิดเป็นเสียงทำให้นกออกจากนาครับ แต่ว่ามันไม่มีอันตรายต่อข้าวครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ใช้แทนลูกโป่งได้ ถ้าเกิดเราไม่มีลูกโป่งก็ใช้ไม้นะ ไม้แบบไผ่ตามนานะตรงนั้นเราก็ไปตีไม้ไผ่ที่เราใช้ตังตามตะข่ายค่ะได้ครับ
ตั้งตะข่ายครับ
มันก็นกก็จะตกใจแล้วก็หนีออกจากนาครับ
แล้วก็เรื่องที่3ที่เราได้ทำเกี่ยวกับ นาข้าวของเราก็คือการเข้าไปสำรวจน้ำในนา ซึ่งน้ำในนาเนี่ยเราพบว่ามันต่ำมากเลยครับ เราก็เลยเอาน้ำใส่เข้านา แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอฝนตกเนี่ยน้ำในนาของเราเนี่ยมันก็ท่วมครับ จึงทำให้เราเนี่ยต้องระบายน้ำออกจากนาครับ
แล้วการระบายน้ำนะครับ ก็คือการขุด เป็นคลองไส้ไก่ครับ
คลองครับ
ออกไปที่
นา
นาอื่นแล้วก็นาอื่นก็จะเอาเข้าไปที่บึงครับ
อื่น
บึงตรงข้างหลังตรงนู้นเลยครับจะไปใส่ในนั้นนะครับ
ก็ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการที่เราจะต้อง สำรวจแล้วก็คอยพ่นยาข้าวครับ นั่นก็คือ การใช้น้ำปูนใสกับน้ำส้มควันไม้นะครับ ซึ่งเราต้องพ่นนะครับผมที่จุด ใบกับจุดรวงข้าวนะครับ และยังมีเรื่องการเกี่ยวข้าวที่เราได้รู้มาจากภาคสนามนั่นก็คือเราจะต้องเกี่ยวจากตรงโคนต้นนะครับ แบบสมมติต้นนี้เป็นต้นข้าวครับ เราต้องต้นตรงแบบโคนไม่ก็ตรงกลางต้นเลยครับ
ต่อไปครับ การไปเรียนรู้ของเราได้ เรียนรู้เรื่องขนมคันเหลาครับ เป็นขนมที่หมู่บ้านน้อย ที่เราไปภาคสนามมาทำเองครับ เป็นขนมที่มาจากน้ำเนี่ยครับ ตอน มีประวัติว่าชายคนหนึ่งในหมู่บ้านน้อยอะครับเป็นชาวนา แล้วเขาตอนนั้นเขากำลังกลับบ้านแล้วก็ใช้คันหลาวอยู่ครับ แล้วเขาหิวพอดีเขาอยากกินขนมครับ ก็เลยรูปแบบของขนมก็เลยเป็นคันหลาวแล้วก็ชื่อคันหลาวครับ
ซึ่งขลาวเป็นไม้ดัดมีลักษณะโค้งเอาไว้แบกข้าวเอาไปขายครับ
คล้ายๆธนูยาวๆครับ
ขนมคันหลาวเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านน้อยและคนทั้งหมู่บ้านน้อยสามารถทำกันได้ครับ เพราะว่าสามารถนำวัตถุดิบในหมู่บ้านมาทำได้ ซึ่งหนึ่งก็คือ เราสามารถนำลูกเนื้อลูกตาลจากในหมู่บ้านเนี่ยมาเป็นส่วนผสมได้ แล้วก็สามารถขูดเอาเนื้อมะพร้าวจากลูกมะพร้าวเนี่ยเอามาใช้เพื่อคลุกกับขนม แล้วก็ยังมีแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า ซึ่งสามารถเอาข้าวใน ที่ในหมู่บ้านปลูกเนี่ยเอามาทำเป็นแป้งได้ครับ แล้วก็ เรายังต้องใช้น้ำเพื่อที่จะทำให้แป้งเนี่ยเหนียวขึ้นด้วยครับ
แล้วก็พอปั้นเสร็จแล้วครับ เราก็เอาไปต้มครับ รอ1-2 นาทีแล้วก็ได้เลยครับ
จากนั้นเวลากินคนในหมู่บ้านเขาจะเอามาคลุกกับมะพร้าวแล้วก็จิ้มน้ำตาลกินก็ได้ครับ ถ้าไม่จิ้มมันจะจืดๆหน่อยครับ แต่ถ้าจิ้มเนี่ยจะอร่อย
แล้วปกติคนในหมู่บ้านเขาจะไม่ขายขนมคันหลาวกัน เพราะว่าอย่างที่ปินบอกเขาทำกันทุกบ้านอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ